มา เตะบอล แต่ว่าต้องวิ่งก่อน
ไป
พ่ออัดที่ไหน
นี่แหละ วิ่ง
ไม่พ่ออัดตรงไหน YouTube หรือ
พ่อจะลงใน YouTube เลย ขั้นแรกก็ลดน้ำหนักก่อนน้ำหนักเยอะ
ยังไง ยังไงก็ไม่มีใครดูเราหรอก
<laughs> น้ำหนักเยอะ ไปวิ่ง
พ่อต้องมาด้วย
ให้พ่อไปด้วย ไปเดี๋ยวพ่อวิ่งตามไป สู้ไหม
สุ
ยกมือยังไงสู้ไง
ไม่เป็น ที่ไม่เป็น ถุงเท้าขาวเจียวเลย
นั่งดีๆนั่งใส่ดีลูกรองเท้า
แน่นมาก ก็มันให้ผมหน่อยได้ไหม
ใส่ข้างหนึ่งก่อน
ก็
เตรียมตัวเตะ
ครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อ่ะ
อู้ผมเตะตรงเนี้ย
เออดีแล้ว
อู้เจ็บ
วิ่งซัดเลย เออ
โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ลูกนี้ผมไม่ไหวอ่ะมันเจ็บ
ลูกไหนดี
ฮะ
ลูกนี้ใช่ไหม
ได้
แปลได้ลูก
อุ้ย
ปล่อยมัน ไป แปลอย่างงี้นี่
ลูกหมุน
เออ นี่แปลอย่างงี้นี่จับลูกงี้เนี่ย นี่ จับ จับก่อน เออ ขาข้างหนึ่งอย่างนี้ดิเพชร ขาข้างหนึ่งให้ตรง ขาข้างหนึ่งอย่างนี้ เออ จับ จับก่อน
แต่แบบปกติได้ไหม
ได้ อ้าว มึงจะเพชรจะเจ็บเลยลูก
ฮะ
เพชรจะเจ็บอ่ะดิ เตะแรงๆไปเพชรจะเจ็บขา
เออไปเอาบอลนั้นก่อน กี่โมงแล้วอะ
ยังไม่กี่โมงเองลูก
ฮะ
ยังไม่เท่าไหร่เอง
อุ้ย แต่เข้าโกพ่อ เข้าโกผมไม่ใช่โกพ่อ
เนี่ยทำอย่างพ่อเนี่ยมาดูดิ เตะส่งไม้พ่อ เตะไม้พ่อดู แล้วหลบด้วยนะ
อือ
เนี่ย เพชรไม่ต้องเอาตรงนี้เตะไง เอาตรงนี้ เนี่ย
พ่อไปเก็บด้วยนะ
อ่ะเตะบอลชนคานเหรอเพชร
ฮะ
เตะบอลชนคาน
ยัง
ไอ้พ่อเตะบอลชนคาน
โอเค
เนี่ยมาดู มาดู
อืมผมดูแล้ว
มาดูตอนพ่อเตะเนี่ย
ผมหลบเฉยๆ ไปเก็บด้วย
เห็นไหม มันเตะสูงก็ได้ต่ำก็ได้ แล้วแต่เรามา ไปเตะเพชรไปเตะ
ฮะ
ฮะ เอาแค่ตรงนี้พอแล้วไม่ต้องแรง เนี่ยเพชรมาดูนี่ เพชรวิ่งมานะ เพชรวิ่งมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะ ขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วขาเนี่ยเนี่ย มาดู
ไม่
เนี่ยเอาให้ตรงนี้โดน ตรงนี้โดน มันจะเป็นลูกปั่นๆที่เพชรบอกอ่ะ แต่ต้อง
โอ้ยไม่ได้ มันจะไม่ได้แต่ว่ามันโดนอยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้ เอ๊ะพ่อจับไม่ได้
ลูกบอลมันลื่นเว้ย
อันนี้ไม่ปั่น ไปเลย
ไปเก็บ <laughs> ไปของใครของมัน
ให้ถึงคนสุดท้ายคนนั้นแพ้ พ่อลองเดาะบอลให้ผมดูหน่อย พ่อครับเดาะบอลน่ะ ผมเดาะแค่ได้แค่สองครั้งเอง ดูหนึ่งสอง พ่อครับ ผมเดาะบอลได้แค่สองครั้งพ่อดู ไอ้พ่อพ่อหนึ่งสอง เออเจ็บหู แต่เข้าโกลเลยพ่อ
มา ไปเลี้ยงบอล
เลี้ยงอะไร
ไปเลี้ยงบอลไปนู่นอ่ะเลี้ยงไปเลี้ยงมา
เอา
ไปลูกไป เพชรยังแปลไม่เป็นเลยอ่ะลูก มานี่ดิมาใกล้ๆพ่อ มาอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวละ
อยู่ตรงนี้ เนี่ยขาแค่นี้ทำได้ไหม ยกขาขึ้นนี้เออพ่อโยนไปก็แปล
อืม
เออ แปลตรงตัวพ่อสิ
ไม่ได้ มันไม่โดนอ่ะ
ก็ให้โดน ตั้งใจเออ ละ นั่นละ
เออ
บอลเรื่องนี้ได้
พ่อบอลแข็งอ่ะ
ไม่เป็นไร แข่งที่ไหนแล้วไม่แข่งเลย
แต่ว่าพ่อแต่ว่าผมเตะแล้วมันเจ็บ
ไปเลี้ยงบอลไปเนี่ยไปไปรอบหนึ่งเดี๋ยวก็กลับแล้ว เร็วๆเข้าไอ้นี่รถมาแล้ว
พรุ่งนี้เราจะมาใหม่นะครับ เอ่อ วันนี้ผมขอไปพักก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่เพราะว่าเดี๋ยวขอไปพักก่อนเพราะว่ามันเหนื่อยมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ออกคลิปใหม่